ท่านผู้บัญชาการมีไม่ต้องสมควรนะครับสำหรับ 2คดีนี้ก็เป็นคดี
ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แรกที่ท่านผู้บัญชาการได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นคดี
สั่งการให้สตม. สกัดจับตรวจสอบระดมจับกุมคนต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย
ยาเสพติดนะครับแล้วก็มีหมายจับผู้ร้ายข้ามแดน ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นผลงานคำสั่ง
รวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
ของการสืบสวนสอบสวนโดยนะครับ ท่านตำรวจตรีภานพ รัตนชาทิพย์นะครับท่านผู้บังคับการ
อันก่อให้เกิดอันตราย
ที่ นะครับแล้วก็วันนี้ท่านรองจตุโชตินะครับ
และความไม่สงบสุขและความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ พลตำรวจตรีพันธนานุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจสตม.พร้อมทั้งชุดจับกุมได้จับกุมผู้ต้องหารายสำคัญโดยมีการบุกรวบผู้ต้องหาอาชญากรรมค้ายาเสพติดตามหมายจับผู้ร้ายข้ามแดนพ่วงผู้ต้องหาเสพและครอบครองยาบ้า โดยมีการจับกุมผู้ต้องหา2รายคือนายหลี่อายุ34ปีและนายหยูอายุ39ปีพร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่1คือยาบ้า418เม็ดและไอซ์ 1.05 กรัมพร้อมด้วยอุปกรณ์การเสพจำนวน2ชุดโดยกล่าวหาว่าเสพและมียาบ้าไว้ในครอบครองจึงถูกนำตัวส่งสน.โชคชัยดำเนินคดีตามกฎหมาย คดีนี้สตม.สืบสวนติดตามจับกุมนายหลี่พบว่าเดินทางเข้ามาในประเทศไทยและพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยภายในหมู่บ้านย่านลาดพร้าว 71 นานิวาส 48 จึงขอหมายค้นต่อศาลอาญาเข้าตรวจค้นบ้านภายในบ้านของนายหยูภายในชั้น2พบของกลางยาบ้าซึ่งนายหยูได้ทิ้งเอาไว้ใต้เตียงนอนเมื่อทราบว่าตำรวจเข้าตรวจค้นจึงได้จับกลุ่มนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังตรวจพบแก๊สไนตรัสออกไซด์หรือว่าแก๊สหัวเราะบรรจุอยู่ในหลอดเหล็ก152หลอดหลอดใหญ่อีก6หลอดจุกสีขาวสำหรับเสียบหลอดแก๊สอีก92อัน มีการตรวจสอบพบว่านายหลี่อ้างว่าได้ซื้อมาจากย่าน RCA เพื่อเอาไว้สูดดมเองแต่ว่าตำรวจนั้นไม่เชื่อจึงสืบสวนขยายผลหาผู้กระทำผิดต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน